ครับขอต้อนรับเขาสู่ทางช่องพงษ์พารวยนะครับ
นั้นเป็นเจ้า
วันนี้ก็มีโอกาส
อรวันนั้นสิได้
มาหาเจ้าแม่เพิ่นนะครับ
เอา
ปู่หลุบหรือว่าเจ้าแม่สร้อยสุดา
มาว่าเป็น พ่อได้สอนคุณ
หรือว่าเจ้าแม่มิ่งเพิ่นนะครับ
ผู้เก
อยู่สถานิที่แห่งนี้
ดรุ่นบ่ทัน
เพราะฉะนั้นก็มาติดตามมาเบิ่งมาชมกันครับเป็นเพียงแนวทางนะครับขอ
มาฟังเอาแต่ยายเฒ่า บ้านของเราอยู่ชายป่า
เรียกเล่านะครับมื้อนี้ เน่าแข็นแข็นเล่าแข็นแข็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เบิ่งมาชมกันนะครับตามแบบนะครับ
ในวันหนึ่ง ได้มีพาธุดงค์นั้นนา ปรากฏยังอยู่บ่ไกล สองตายายนั่นก็ได้ ตั้งใจใส่อยากทำบุญ เสียเอาอย่างน้อยยาใจจังหันในตอนเช้า ไก่ของเฮานั่นเด้เท่าฟังเสียงยายแล้วเว้าว่า ไก่ของเฮานั้นนา ลูกหยาน้อยเฮ็ดจังได้ คิดหาหยังกะบ่ได้ นอกจากไก่ของเฮา เอากะเอาน้อยะเฮ็ดใส่ง่ายจังหันพร้อม ไก่ซ้อมดูจากของเว้า จิตใจเหงา ฟังคำเว้าคือเป็น ตาง แม่ไก่นอนอยู่ใต้ลาง ปีกสองทางกอดลูกหน่อย น้ำตาย้อยย่านแต่ตาย ขั้นสิหนีผัดคิดใด กลัวสิไงภูมิฝัก ต้องรู้จักคุณ โน แม่นบ่นี้สิยอมมวย ถึงข้าวสวยมาตองตามองดูลูกอ่อน จิตอาวรณ์ลูกหน่อย กะเลยเอิ้นให้ตื่นมา ลูกมาสาลูกลา แม่สิสั่งจอมแพง แสงตะเวนเรืองร้องแม่บ่ย่างเดินนางเฒ่า เพิ่นเจ้ามารดาเจ้า ทำอาหารตอนเช้าตรู่ ให้คอยดูน้องน้อย เด้อเจ้าลูกผู้โต ลูกผู้ตนกะอย่าแอวเด้อคำลูกคนโตกะคือกันอย่าได้รังนอแก่น้อง น้ำตาน้องลิ้นย้อยลูกกับพลอยน้ำตาลัง โอ้ยเฮ็ดอีหยังกะบ่ได้ มีแต่ให้ว่าใส่กัน สองตายายว่านั่นพากันลูกทำอาหาร เห็นเขาจับมารดา ไปเชือดคอนอแกงตุน จิตใจตรมมองดูเจ้า ตอนแม่ถือไฟเผาเพื่อโลนเจ้าผู้เป็น แม่ ลูกผู้ใหญ่นั้นแม่ กะเลยสวนเอาน้องน้อย สิตายพร้อมว่าพำกัน พอแต่ว่าเท่านั้นพากันเล่นเข้ากองไฟ ก็เลยมรณะตายย้อนห่วงน้ำมันดาเจ้า เกิดเป็นดาวอยู่ทั้งฟ้าอานิสงส์ได้หนุน สง พี่น้องเอ๋ยเลยเอื้อนดาวกายน้อย ทุกวันนี้ได้สองเห็น ได้สองเห็น เอ้ย เอ้ยน้อแฟน น้อ ปู่มนนคราชเจ้าแม่สร้อยสุดาเจ้าแม่ภาจนีปู่หลุปู่ศรีสุโธ วันนี้เจ้าแม่ฮาเลร่างทรงเจ้าแม่สร้อยสุดาจะมาขอร้องรำ เพื่อแลกกับบารมีหวยฮานอยหวยลาวกับปู่ก็ขอให้ปู่ประทานบารมีให้แก่เจ้าแม่ฮาเลนด้วยเถิด <coughs> ลาว่าโอนอพาจะสมควรใด เจ้าหาเลนที่ตั้ง ทาง ลาวายคู่คายนอเลียบลอย หาเดินเอิ่นใส่ปูมน ลาปูมันเอ๋ย ลาหาเดินมาขอบุญบารมีน้ำเจ้า แต่ปางหลัง แต่ครั้ง ก่อน ลาบารมีปู่เจ้า ขอให้เจ้าลังมา มี ราศีสุโธปู่เจ้าได้ยินบ่หาเล่นไข่ ลาไข่ปักตูนอหัวใจปู่มาอย่ารอสา ละทางนักราชปู่เจ้า ให้มาเลี่ยมนครสินเอ้ย ขอบุญบารมีเฮาให้หลังมา น้อม ตูม โอ้ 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 เอิงเอย มือสิบนิ้วซอยสุดาขอก้มกราบ ขอก้มกราบอมรินทร์ผู้ยศสูง สร้อยสุดามาขอวอนบารมี อมรินทร์เจ้าขา ช่วยวาน โปรย อีกปู่ลุบปู่โน ให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดา ลูกหน่อยนะ สร้อยสุดามาขอกราบขอวันทา มาเถิดมาปู่ลุบ จงรีบมา อีกย่าเริงอยู่แดนไกล ให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดา ลูกหน่อยนะ มาเถิดมาย่าจ๋าจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ บารมี อีกทั้งปู่มอนนาคราชให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดา ลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่มนจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ บารมี อีกทางปู่ศรีสุโธให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่ศรีสุโธจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกรา บารมี อีกทั้งปู่สามตาให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดา ลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่สามตาจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ ปู่สาม ตา สร้อยสุดา มาวอนเจ้า อำมารินพยศใหญ่ ผู้มีใจนอก่อกวง หวังสร้างสวนธรรม บารมีเทียนี่ ขอให้พ่อมาคอยหนุน ได้ยินเสียงสุดา วอน ให้พ่อมาเทียมลาง หลากคันได้ยินเสียงหน่อยสร้อยสุดา มาลำวอนขอให้เจ้าได้โปรดปล่อย สร้อยสุดามาลำอ้อย บารมีปู่เจ้า ขอให้เจ้าได้ลังลง สร้อยสุดา ลูกพ่อมาก้มกราบ มายอมรับบารมีจากปู่หลวง ทั้งปู่หลุบปู่โนปู่ทางปวง สร้อยสุดามาทวง บารมี หลากคันได้ยินเสียงหน่อยสร้อยสุดา มาลำวอนขอให้เจ้าได้โปรดปล่อย สร้อยสุดามาลำอ้อย บารมีปู่เจ้า ขอให้เจ้า จงลัง ลงเอ่ยนอ เอิง เอิงเอย เอิง อันนี้เจ้าแม่โสสุดาจ้ะ
ครับสาธุครับเจ้าแม่
ว่ายังไงจ๊ะ
โอ้ย อยากได้ เหล้าแล้วเจ้าแม่เอ้ย พอได้ไปเงินปัจจัยไปใส่หนี้ใส่สิน ทุกข์ยากลำบากเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็รอคอย ว่าจะได้หวย ไปซื้อไปเสี่ยงดวงว่าซั่นเพิ่นว่า ยินข่าวแม่เพิ่นเจ้าแม่เพิ่นให้หวยแม่นปู่เพิ่นให้หวยแม่นว่าซั่นเขาเจ้าว่าซั่นเพิ่นก็เลยอยากได้เลยเนี่ย ให้เจ้าแม่นี่ขอเบิ่ง ขอเลขเล่าเลขฮานอยเนาะครับ
เดี๋ยวเจ้าแม่โสสุดา จะให้ปู่ท่านมาให้บารมีเรานะจ๊ะ
ครับโอ้สาธุเจ้าแม่
ขอให้พระอาจารย์ เตรียมบุหรี่ไว้ให้ปู่นะจ๊ะ
ครับผม
<laughs> ว่าจังไหนล่ะพระอาจารย์
โอ้สาธุปู่ ลูกหลานอยากได้เหล้าได้ฮะนี่แล้ว แต่ว่ามื้อนี้ยายพลาดเด้อปู่เวลา สองทุ่มครึ่ง เหล้า พัฒนาเพิ่นว่าซั่น เดี๋ยว มา ยาสูบให้ปู่ก่อน สูบยา แซ่บๆซะก่อนปู่เอ้ย ครับปู่ เมื่อ วันกวันบ่เข้าเนาะปู่ จังว่า อยากให้ได้กันตรงๆให้มันเข้าก็ยัง ที่ผ่านมานะปู่ เอาเฮ็ดจังได๋ยังว่า ว่อนเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าแม่เพิ่นปู่เพิ่นซอย อ้าวปู่ ยากอกใหญ่ ท่านบ่ได้ปู่เอ้ย
นั่นบ่ได้
นี่คือใบตองกล้วยเว้ย <laughs> ได้ใบตองกล้วยเออขอท่าอยู่ ปู่ท่านได้กินหยังมาไปเนาะ กินข้าวกินน้ำอยู่บ่เนาะ เอาน้ำจักหน่อยบ่ กอกไม้เนาะปู่
ปูสุบบ่ได้ฮะ
กอกไม้กอกไม้ ท่านกอกไง ดม ขอสามตัวเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ ขอเล่าสามตัวตรงๆ แข็งๆมึงไง ให้ลูกหลานได้พอได้ไปกินไปทานได้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อกับข้าวกับน้ำพอได้ หนี้ใช้สิน มีแต่คนเป็นหนี้เป็นสินว่าซั่นเพิ่นว่าได้ยินข่าวมานี่ ขอเล่าปู่จัก ตัวแหน่พอได้ให้ลูกให้หลานไป ใช้หนี้ใช้สินว่าซั่นทุกข์ลำบากเด้ หาเงินหาทองลำบากซุมื้อนี่ เอา ให้คักๆเด้อปู่เด้อ น้ำบ่ปู่ ขันดอกไม้ปู่ลืมตัวละ
951
951อ๋อ อันนี้เป็นของเลขเล่าเนาะปู่ เวลา2 ทุ่ม
ข้างล่างก็24
อ๋อข้างล่าง24 95 24 ให้ได้ลูกได้หลานได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเด้อปู่เด้อ
ได้อยู่ดอก
ปู่ก็สิได้กินก้อยเนื้อขมๆก้อยสิ้นขมๆกับเหล้าขาวจักขวดอยู่สิว่าเขาท้ายบ่เนาะปู่ ขอตัวให้ลูกให้หลาน
ให้ได้เบิดสุคนนะ
ครับ ขอตัวให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภนำเนาะ พอมื้อนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง เด้อปู่ ขอให้ลูกให้หลานไป มีทุนมีฮ้อนพอได้ใช้หนี้ใช้สินก็ว่าล่ะ
ไกลตัว
ส่วนเลขใหญ่นี่ ใกล้ๆมือกันเนาะปู่เนาะ บ่ทัน
ขอให้ได้เบิดสุขผู้ทุกคน
ครับขอให้ได้ทุกคนเนาะ ขอให้ได้ทุกคนเนาะ ให้มีหมานมีโชคมีลาภกันพอได้กินได้อยากพอได้มีเงินมีทอง ปลดหนี้ปลดสินไป ลูกหลานลำบากเด้ ได้ยินแต่ข่าวปู่นี่แหล้วล่ำลือว่าปู่นี่แหล้วให้เลข แม่นให้เลขแม่นปู่หลบปู่หลบว่าซั่นเพิ่นว่า ส่วนลาวส่วนน้อยหรือว่าส่วนเลขใหญ่ นี่ก็พี่น้าเด้อปู่เด้อไปเหยียบไว้ให้แหน่งวดนี้ ให้ลูกให้หลานได้ ถูกได้หยังไป ให้ได้รางวัลนำเพิ่นไปเนาะแม่นบ่
<laughs> ให้ได้สุขผู้สุขคน
ปู่ยาอีกบ่ อ๋อ บัดนี้เอายาเก๊กก่อนเนาะ ได้ทุกคนแล้วก็สิมีเงิน ปัจจัยบ่มีก็ไปไสบ่ได้บ่มีเงินเติมน้ำมันบ่มีเงินใช้หนี้ใช้สินเขา หนี้สินเขาก็มาทวงแล้ว ลำบากคือกัน
ไว้หาหน่อยให้เขาซื้อ191นะ
เนื้อน้อยติอ๋อ191 191 พี่น้องลูกหลานเพิ่นเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็รอคอยเนาะปู่ ว่าสิมีโชคมีลาภงวดบางหันก็ถือว่าพันบ่เข้า
เอาตัวนั้นที่ปู่บอกนะ
งวดนี้ก็คือว่าแสดงว่ามี951เนาะปู่951เลขล่าง24ครับแม่นบ่เนาะ ส่วนฮานอยกับปู่เพิ่นให้191นะครับฮานอยหางเดียว กลับกันเอาเนาะบ่ ครับผม ก็จะได้ไปบอกพี่น้อง FC นะครับปู่รอคอย ส่วนฮานอยก็ดีหรือว่าลาวก็ดีนะครับพี่น้องเมื่อนี้ ปรากฏว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ต่อไป ทางช่องพงพารวยครับ
ปู่พอแล้ว
ปู่พอแล้ว เอาสันเนาะปู่เนาะขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ ให้มันกันทุกคนเนาะ
อันนี้แม่มิ่งได้จ้า
โอ้แม่มิ่ง สาธุแม่มิ่งขอบุญญาบารมีเด้อ
ได้บ่น้อพระอาจารย์มึง
เมื่อนั้นก็บ่เข้าบ่ได้เนาะ <laughs> ไปซื้อแล้วบ่ได้อันเจ้าแม่เอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะสิได้เนาะมื้อนี้เนาะสิให้ลาวเฮาสิให้ฮานอยนำมื้อนี้ ขอสามตัวให้มันแตกเด้อเจ้าแม่เด้อ เจ้าแม่มิ่ง ลูกหลานรอคอยอยู่ มาเคิงก็ขอเพิงบุญญาบารมีเจ้าแม่นี่ละ อย่าสิมีโชคมีชัยนำกัน ดลบันดาลเด้อเจ้าแม่เด้อ
แม่มิ่งให้449เลยจ้า
อ๋อแม่มิ่งให้449เนาะ อันนี้เป็นหวย ลาวบ่เนาะหวยน้อยบ่เนาะมันนี่449
งวดเมื่อกี้มันออกหยังจ้า
วันเมื่อกี้มาออกลาวแม่ ให้ลาวมันมาเอิ้นมาออกฮานอย ให้เป็นตัวมันถือเป็นตัวกลับว่าซั่น แม่ล่างเพิ่นว่าน่ะมันเป็นตัวกลับเด้ว่าซั่นอาจารย์ว่าซั่น
อันนี้แม่มิ่ง ให้เท่านั้นแหละจ้ะ
อ๋อครับ มันก็สิบ่มาฮานอยบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
กะขอให้ได้ด้วยจ้ะ
อ๋อครับผม ขอให้ได้ฮานอยเนาะหรือว่าลาว คือลาวก็สิได้อยู่แม่นบ่ มันก็เป็นฮานอยหรือว่างวดตรงนั้น เอางวดนี้มื้อนี้ก็คือสิมา3ตัวตรง3ตัวแตก
ข้างในแม่มิ่งกะขอแนวท่าถือนะด้วยจ้ะ
อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวสิซื้อมา ให้ แม่เด้อ ส่วนที่ว่าอยากได้ ยังสำบางก็สิซื้อมาให้ เพราะแต่ว่าให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภนำกัน
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่มิ่งสิกลับมันได้จ้ะ
ครับสาธุเจ้าแม่อยู่เย็นเป็นสุข มีโชคมีชัยให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับ
เดินไปจ้ะ เดินไปแล้ว
ไปแล้ว ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งชมกันเนาะครับ หวยลาวของปู่หลุบเนาะครับมื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วครับ นี่ประกาศเตรียมจดไว้เด้อครับเด้อ หวยลาวครับหวยลาว เจ้าแม่เพิ่นก็มา ปู่หลุบเพิ่นก็มานะครับเจ้าแม่ใส่สุดาเพิ่นก็มานะครับ อันนี้เป็นหวยลาวเด้อครับเด้อปู่หลุบเพิ่นให้91951ครับ951เลขล่าง24สปป.ลาวนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนี่เป็นของเจ้าแม่ไซสุดาหรือแม่มิ่ง ครับเพิ่นก็มานำกันเพิ่นให้191นะครับแม่มิ่งเพิ่นให้449นะครับ งวดที่แล้วมันก็ไปออกฮานอย เป็นตัวกลับ3ตัว เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับผู้ใดมักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับ ฮานอยปู่หลุบนะครับเด้อ เตรียมกันไว้ตะเวนนะครับไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกัน ทางช่องพงษ์พารวยได้ไปนำเสนอพี่น้องได้เบิ่งชมกันเพื่อเป็นแนวทางครับ ติดกดติดตามไว้ทั้งเบิดก็สิ ลงคลิปใดไปก็สิได้เด้งขึ้นก็สิเห็นกันนะครับส่วนตัวเลข ปู่หลุบนะครับ มื้อนี้เป็นลาวนะครับเด้อลาวพัฒนาตอน 2 ทุ่มครึ่ง951เลขล่าง24นะครับ ส่วนฮานอยของเจ้าแม่เพิ่นก็ให้มา191เจ้าแม่มิ่งเพิ่นก็ให้449นะครับ ส่วนเป็นฮานอยนะครับ ส่วนเลขใหญ่ก็รอค่อยไปอีกก่อนครับเลขใหญ่นะครับเด้อ รอค่อยไปถึงวันที่31 ตอนแลงก็สิได้ฮู้จักกันเนาะครับเนาะเพิ่นว่าสิพาไปเอาตอน ตะเช้า วันที่31ก็สิได้ปล่อยกันวันที่31นะครับ ส่วนตัวเลขนะครับเด้อมื้อนี้ฮานอยผู้ใดมักลาว ครับข้ามโขงไปนำกัน ผู้ใดมักฮานอยก็ ไปนำกันนะครับเด้อครับ ในเบิ่งในส้มกันนะครับแคปหน้าจอไว้ครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ อาจจะได้เข้ามาเห็นนำกัน ครับกราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมทั้งช่องพงษ์พารวยหรือว่าช่องใหม่นะครับ บุญทันตา ก็ยังบ่ได้เปลี่ยนอยู่ครับแต่ว่าก็เปลี่ยนไป เป็นตัวอักษรไปก็ยังบ่ได้แล้วอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้คลิปหน้ามาพบกันไหมครับกราบสวัสดีครับ